อ้าวซาเวต ฉันกำลังตามหาพวกนายอยู่ซาเวต ซาเวต นั่นแหละนั่นแหละฉันมาหาพวกนายแล้วซาเวต ฉันคือลิง ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้ โอ้ยวันนี้ใครเนี่ย
หยุดถ้าไม่หยุดผมยิงนะรอบเนี้ยเอาไง
เดี๋ยวเสียงคุ้น
หยุด ไม่หยุดผมยิง
ๆพ่อมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอพ่อพ่อ เปิดได้เฮียมาก
พ่อทำไหนบอกว่าตาย รู้ไหมว่าที่ผ่านมาจะเจออะไรบ้าง
หยุดเลย ถ้าไม่ฟังผมผมวันหลังยิงแล้วนะ จะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยฮะ
พ่อจริง
จะฟังหรือไม่ฟังพ่อนุ่ม
รู้ไหมว่าที่ผ่านมามันลำบากขนาดไหน
ทางพ่อก็ไม่แตกต่างหรอกพ่อโดนพ่อโดนทหารไล่ล่าเนี่ยพ่อนุ่ม
ไอ้พ่อ
หัวเอ้ย
อย่าใจเย็นได้ไหมเนี่ยผม พ่อก็ลำบากไม่แตกต่างกับลูกหรอก
สมองผมเนี่ยนะ ได้รับการพัฒนาไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราบอกให้ไอ้พ่อเปรต
ตามสบาย
รู้ไหม ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันลำบากขนาดไหน
เฮ้ย
เอาละพ่อ
ทำอะไร
ตอนนี้แล้วก็ผมกำลังทำธุรกิจอยู่พ่อต้องเป็นคนช่วยขายบานาน่าคอยป่ะพ่อ โอเคเราถึงแล้วคนพวกนี้เขากำลังต้องการสินค้าของเราอยู่
ยกตัวอย่างให้หน่อยเหรอ
อ่ายกตัวอย่างงั้นเหรอพ่อลอง
อ๋อสิไม่ไม่ใช่ไม่สบายฮะเขากามบวมกันทั้งคู่เลยเจ้าต้องลองก่อนสิเพราะข้าไม่รู้ข้า
คนนี้ดูผู้หญิงผมสีฟ้า โอเคคุณ
ข้าต้องรู้เป็นเคสตัวอย่างสิ
คุณผู้หญิงผมเอ่อฟ้าครับ
ว่าไงคะชื่อซานครับผม
ชื่ออะไรครับพ่อ ผมชื่อซีซ่าผมมาจากบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกชื่อบริษัท
ครับผม
Banana Corp และตอนนี้ผมมีสินค้าที่คิดว่าน่าจะเป็นจำเป็นสำหรับคุณชื่ออะไรนะ คุณซานเคยออกไปข้างนอกแล้วเกิดหิวบ้างไหม
อะไรนะ
ใช่
เคยออกไปข้างนอกแล้วอะไรนะ
ก็แบบว่าหิวข้าวแบบหิวข้าวอะไร
หิว
โอ้แบบท้องมวนรู้สึก
อย่างเงี้ย ท้องมันร้องท้องมันมวนคุณซานจำเป็นจะต้องใช้สิ่งสิ่งนี้ครับคุณซาน
คือหญ้าข้างทางใช่ไหมคะพอดีว่าเก็บกินบ่อย
มันคือกล้วย คุณลองเปิดบินดูไหมเปิดบินไงแล้วคุณเอาไปขายต่ออันนี้เป็นราคาทุนนะหรือคุณจะสร้างเครือเครือข่ายของคุณก็ได้
นี่เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้โกหก
จริงๆมันไม่แพงมันไม่แพงไม่โกหกนะ
หัวหน้าเรียนรู้สึกแบบหิวหรือกระสับกระส่ายกระสับกระสับกระส่ายมั้งไหมฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวพ่อ
ใจเย็นดิเก็บอ่า
ปกติคุณกินกล้วยนี่คุณกินกี่ชิ้นปกติคุณกินกล้วยคุณกินกล้วยชนิดอะไรบ้างเราจะก้าวไปสู่
ปกติผมให้
top on the top มันจะโตขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โปรโมชั่นไงครับก็แบบห้าร้อยใช่ไหมครับก็ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย
อันนั้นเอาอันเดียว โทษทีผมกินไก่ เฮ้ยกล้วยกินกล้วยกิน
ซีซ่าขอโทษนะครับ เพราะซีซ่าเพิ่งจบจากออกซ์ฟอร์ด มันเป็นกล้วยจากเยอรมันนะฮะ อ้าวซาเวต ฉันกำลังตามหาพวกนายอยู่ซาเวต ซาเวต นั่นแหละ นั่นแหละ ฉันมาหาพวกนายแล้ว ซาเวต ฉันคือลิง
ซีซ่า
ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้
เฮ้
ซาเวตทุกท่าน ปกติซาเวตทานอะไรเป็นอาหาร
เนื้อมนุษย์
เนื้อมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
เอาละเรามาถูกทางกันแล้วซาเวตเพราะว่าผมมีของดีมาขายทุกคน
เจ้าว่าอะไรนะ
ก่อนอื่นนะ
เจ้าว่ามาขายนะ
ใช่ เรามีของมาขาย
ขาย
ปกติกินเนื้อมนุษย์เนี่ยรสชาติมันอร่อยหรือเปล่า อร่อยใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ
รู้หรือเปล่าว่าของที่พวกนายกินทุกวันเนี่ยมันไม่ได้สารอาหาร
ไม่จะไม่ได้เนื้อมนุษย์มันได้
ให้ตายสิ
มันไม่ได้สารอาหารที่ครบถ้วน
ถ้างั้น ถ้างั้นก็หมายความว่า
นายกำลังกินขยะอยู่ยังไงล่ะซาเวตดังนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่แล้ว
เราต้องเปลี่ยนเป็นคนที่
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวอย่ากินลิง เราต้องเป็นของ เออ พูดไม่ถูกเลย เราต้องกินของที่มีประโยชน์กว่านั้นซาเวตดังนั้นเราขอนำเสนอบานาน่าคอย มันคือกล้วยที่เป็นมากกว่ากล้วย นายสนใจไหม
นี่ใช่ไหมกล้วยกล้วยนี่ใช่ไหม
จงกลับไปซะไอ้ลิง
ไม่จนกว่าจะขายได้ ถ้าจะมาขายของ
แกจะมาเอากล้วยหน้าโง่นั่นมาแลกกับอาหารอันโปรดปรานของข้าไม่ได้
เพื่อน
ลงไปจากรถค่ะซีซ่า
งั้นก็ดีถ้ามันเป็นเพื่อนเจ้า
เอาละ นายสนใจที่จะซื้อกล้วยของซีซ่าใช่ไหม
ข้าจะกินลิง
อะไรนะ นายกินลิงไม่ได้นะ
ข้าจะกินลิง
มามามา นายกินลิงไม่ได้
และข้าชอบการไล่ล่า
มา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 
เอ้ยไปไหนอ้า
อ้าว
ไปแล้วโว้ย
ข้าจะกิน
ก็บอกให้กินมันแต่แรกมาโทรไปยืนฟังพล่ามอยู่ได้
เย่
มันมาขายให้ตรงน่ะ
เมโทรเจ้าหิวเชียวเจ้ากินมาเลย
ขายบ้าขายบอจะมา
เอาไปกินเอาไป
ข้าไม่ชอบกินลิง
แลกกับสมองอันโปรดปรานของข้า
ขนมันติดปากข้า
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เอา เอามันไปกินแล้วชาบู
ปล่อยมันไว้งี้แหละเดี๋ยวเราออกแล้วค่อยให้เมโทรชุบแล้วปล่อยมันกลับไปเอง ไปพวกเราหนึ่งเค
เอาขอขาข้าง
ทางทิศตะวัน
เราไปทำภารกิจดีกว่า
นึงแล้วกัน
ปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เมโทรเมโทรเตรียมมาชุบมันแล้วเราจะได้ออกเดินทาง
อ่า
ตายห่า ขายไม่ได้อย่างนั้นเลยขายไม่ได้อย่างนั้นเลยกล้วยของฉันมันผิดอะไร
รอไหมทุกคน
ขายกล้วยไม่ได้อย่างนั้นเลย